ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิไปโง่ดอกมันหยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยย้าน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบ สิมาหวานจอยจอยทางข่อยแม่นบ่เอา ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักอยู่อ้ายหัวใจ แต่สิ่งที่เขาคืนให้ ก็จั่งอ้ายเห็นวันนี้ ขอบคุณอ้ายหลายน้อง รู้สึกได้ในความหวังดี จักซอยได้หรือบ่ดีกลี แค่ยังบ่มีวิธี ซ่อมใจดวงนี้ใส่ต่อ บ่ย้านดอกความเศร้า ย้านแต่เจ้าบ่ให้คบ บ่แคร์ดอกตอนจบ ว่าสิเป็นคึดหรือเปล่า ให้ฮักลองดู ให้สู้ลองเบิ่ง เพื่อถึงดวงดาว สู้แล้วตายย้อนฮักเจ้า ดีกว่าตายย้อนบ่ได้ฮัก สะพายกระเป๋า เข้ากรุงมาตามหาอ้าย คิดฮอดเจ้าหลายหลาย ที่อยู่ให้ไว้พร้อมด้วยเบอร์โทร เธอเช่าห้องอยู่ รายเดือนเป็นตึกคอนโด พอได้มาพบคนโก น้องผู้หล่อหล่ออยากอายเจ้าของ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นๆ คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอ้าย ต้ม ต้ม ต้มโลดอ้าย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอ จั่งสิสมใจเจ้า คันบ่เอาอย่ามาขอมามัน เสียแฮงตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉย ผู้ถืกเย้ย ผู้ถืกเย้ย มันนายเอาเหลือจั่งแม่นเสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังหา เสียงพิณดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุลาสดใส ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ จะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริง เอ่ย
อันร้องเพลงไหนให้ฟังนะ
เพลงหยังคะ
ที่ร้องเจอคนเด่นคนดีคงลืมอื้ออึมไหม
อือๆ มันกำลังดังมันนะ
เอ้ยกำลังดังเลยแม่น
เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย คือเพิ่นบ่
เออ
เห็นใจฉันบ้างว่างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบโจ๊ะโจ๊ะเอาแบบโจ๊ะโจ๊ะจวด
สักวัน โจ๊ะแบบไหนนะ
โจ๊ะโจ๊ะ
ให้ละใจฉันละบางละบางไหมสักวันละขอละแบบให้ฉันละให้ละฉันบางได้ไหมโจ๊ะพอบ่
โอ้โหโจค่ะโจแน่
บ่มีหมองดี เลยติน้องมันของเก่า บ่มีหมองเอา เลยบอกผู้สาวคนนี้ คนบ่ใช่หายใจยังผิด ถือชีวิตของน้องอีหลี น้องหูโตดี พรุ่งนี้ต้องเป็นแฟนเก่า บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียง บ่ได้มานั่งเคียง ขอเพียงให้อ้ายโทรมา แค่วันละครั้ง ให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา เป็นที่ปรึกษาชีวิต จะ น้องบ่อยากได้ ดอกความห่วงใยปลอมปลอม อย่าเลยอย่าหาทางกล่อม ให้รู้สึกผิดน้อยลงก่อนไป ดูแลตัวเองดีๆ คำพูดนี้หมดแล้วความหมาย งานหนักของคนแพ้พ่าย คือเสียใจอยู่แล้วละนาง คนที่ยังมีน้ำใจ ยังรักอะไร ยังให้บัตรเชิญ กับคนหัวใจถูกมานพี่ยังเชิญให้ไปร่วมงาน กินดองส่งซองชมพู บอกให้รู้ถึงความโอฬาร กลิ่นซองหอมทรมานการแต่งงานประหารดวงใจ รู้ตัวว่าผิด ที่คิดไปมีใจให้ ที่อายตอบแทนหัวใจ ด้วยการทำลายช่างสาใจแท้ ผู้หญิงใส่ซื่อผ่านมือแล้วใจอายบอกแค่ คิดว่าจะเป็นรักแท้ กลับเป็นแค่ของกินใน ครัว หู อยู่ ว่าน้องบ่แม่นตัวจริง อยากบอกว่าหัวใจหญิงบ่ฮักไผจริงบ่ยอมปล่อยตัว จริงใจแล้วเจ็บบ่อยากจะเก็บเอามาพันพัว เฮาจบกันแล้วทุนหัวน้องยอมถอนตัวให้พ้น คันอายเลิกเหล้า มือใดจังมาเด้อพี่คันอายเลิกดีกรี มือใดจังมาเว้านำนี่อายกินเหล้า เมาแต่เศร้า จนว่าฮอดคำไผสิกล้า เว้านำ กลิ่นอบอวนคือมากไม่เน่า
ถือดอกไม้ทำไมคะ
ดอกไม้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ถือเพราะว่ามีคน ฝากมาให้ก็เลยจะมาขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ถามว่าเจ็บไหม ตอบได้ด้วยหยดน้ำตา แต่ขอยอมช้ำดีกว่า ที่จะทนเห็นอายเสียใจ เพราะความเจ็บหนัก บ่เทียบฮักที่มีต่ออายขอทำความดีส่งท้าย ด้วยการยอมถอย โดยดี ผู้หญิงคนนี้ ขอทำหน้าที่อกหัก ถึงรู้ว่าต้องเจ็บหนัก ก็จะทนทุกวิธี ยิ้มทั้งน้ำตา ส่งทางให้อ้ายไปดี ความช้ำนับจากวันนี้ ละยอมรับสาว่าฮักน้อง สารภาพมาสาสิลดโทษให้เคิ่งหนึ่ง ให้เคิ่งหนึ่ง ละบอกสาเด้อว่าคิดถึง ยอมรับสาว่าฮักน้อง อย่าเก็บไว้แม่นผู้เดียวน้อชายเอ๋ยน้อชายเอ๋ย มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่น้องทำไป จุดหมายคืออ้ายเสมอ มันแปลว่าใจฮักอ้ายที่สุดเลยเด้อ สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้เอ่ยคำนั้น